รุ่นต่อมาเราจะมาดูตัวนี้นะครับ <coughs> New Holland T 6050 Cab นะครับ 6050 Cab เนี่ยตัวนี้นะครับ จะเป็น เครื่องยนต์ 6 สูบ เครื่องยนต์ 6 สูบ 125 แรงม้าที่ 2,200 รอบต่อนาทีนะครับ เป็นเกียร์ 12 นะครับ ตัวนี้เกียร์เดินหน้าถอยหลัง 12 เกียร์นะ12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลัง นี่คานหน้านะครับ CNH เหมือนกัน ครับ นี่ ดูมนิวฮอลแลนด์ ใหญ่มากครับคันนี้ เฉพาะล้อหน้านี่ก็ สูงนะครับวันนี้ล้อหลัง สูงมากนะครับ นี่ภายในนะครับ ประมาณนี้นะครับ เกียร์ 12 นะครับรุ่นนี้ น้ำหนักยกที่ปลายแขนยกนี่เป็น 6,332 กิโลกรัมนะครับ นี่เป็นเพลาตรงนะครับ นี่เห็นไหม เพลาตรง ขนาดมหึมานะครับรุ่นนี้ เครื่องยนต์ แรงบิด 555 นิวตันเมตรที่ 1,200 รอบต่อนาทีนะครับ อันนี้ใหญ่มากนะครับ เหมาะกับงานไร่นะครับ ทำไร่ อ้อย งานใหญ่ๆนะครับ เกษตรกร ที่ทำไร่อ้อยใหญ่ๆ สวนใหญ่ๆนะครับ เอาไว้ฉุดลากนะครับ รุ่นนี้นะ นี่ระบบภายใน คันใหญ่มากนะครับ มีเวท ถ่วงหน้าให้นะครับ ไม่รู้ว่า รุ่นนี้ มี ติดคานใบมีดให้ไหมนะครับ ใหญ่มากครับ ตัวนี้ ไฟหน้า เป็นระบบแอร์นะครับ ตู้แอร์แคปนะครับ ตู้แอร์ อลังการมาก นี่ท่อไอเสีย นะครับ นี่ท่อไอเสีย ขอบ 38 ยางหลังขอบ 38 ตัวนี้ล่ะ อันนี้ขอบ 30 ฝั่งนี้ขอบ 30 นะครับ นี่ขอบ 38 นะครับ ใหญ่จริงนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ฝ่ายขายนะครับ อวยชัยแทรกเตอร์ สกลนคร สาขาพังโคน มีผู้จัดการสายแซบและก็เซลล์น้องป๊อป เป็นต้นนะครับ แล้วก็ฝ่ายขายอีกหลายๆคนนะ